สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้งในช่องทาง YouTube และแฟนเพจ Facebook ของสถานีวัฒนธรรม ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญและทีมงาน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ โครงการผ้าไทยสู่สากลโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ส่งเสริมให้นักออกแบบรุ่นใหม่และผู้ประกอบการได้สร้างสรรค์พัฒนาผ้าไทยให้ได้รับความนิยมในระดับสากลค่ะ ส่งเสริมการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากผ้าไทยและเครื่องนุ่งห่มตรงตามความต้องการของผู้บริโภคที่นำมาใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้ เราจะคุยกันในเรื่องของผ้าไทยพื้นถิ่น ผ้าซิ่นตีนจกของสตรีชาวไทยพวนแห่งล้านนา โดยร้านเอื้องล้านนาที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์แห่งผืนผ้าพื้นถิ่นร่วมกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ วันนี้ทางรายการก็ได้นำผ้าไทยตีนจกที่งดงามมาโชว์ด้วยหลายผืนเลยนะคะ ช่วงเวลานี้มาพบกับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ ขอต้อนรับคุณต้อกฎชพร ตระกูลบางคล้า เจ้าของร้านเอื้องล้านนาค่ะ สวัสดีค่ะคุณต้อ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติมากๆเลยที่ในวันนี้ได้มาพูดคุยกัน
ยินดี
แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยได้เห็นผ้าตีนจกสวยๆเยอะมากเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยอยากจะให้คุณต้อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าที่มาของร้านเอื้องล้านนาเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง
ค่ะ จริง ๆ แล้วเป็นคนทำงานทางด้านเสื้อผ้า แล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม ค่ะ
ก็จะได้เห็นชาวบ้านเขาทอผ้ากัน นั่นแหละเริ่มเป็นจุดเริ่มของการที่เราเริ่มสะสมผ้าและใช้ผ้าค่ะ จากนั้นมาก็เริ่ม อ่า นำมาประยุกต์มาเป็นปลอกหมอน ทำเสื้อ ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ มีเกิดแบรนด์ แบรนด์เอื้องล้านนาเกิดขึ้นค่ะ เมื่อก่อนก็จะเปิดร้าน เอ่อ จะขายอยู่ที่ถนนคนเดิน แล้วก็ไนท์บาซ่า
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตลาดอนุสารณ์
นั่นก็คือเมื่อประมาณ
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วค่ะใช่ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ตอนแรกเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเรียน อ่า เป็น อ่า เรียนตัดเสื้อจากสมาคมฝรั่งเศส
โอ้ อ้าว เรียนจากสมาคมฝรั่งเศส มีแบบ มีหลากหลายแฟชั่นมากเลยให้เราเลือกที่จะเรียนรู้หรือว่าเอ่อประกอบอาชีพ
ใช่ค่ะ
ทำไมวันหนึ่งเราถึงได้มาสนใจผ้าพื้นเมืองล่ะคะ
คือจริง ๆ ก็จากที่จุดเริ่ม ก็คือพอเราไปเห็นผ้าของชาวบ้านแล้ว
เราหลงเสน่ห์
เราหลงเสน่ห์ แล้วอีกอย่างหนึ่ง แล้วเรามีรู้สึกว่า มันมันมันเป็นตัวตนของเราเนาะแล้วเราเป็นช่างเสื้อเราก็เลยทำเสื้อผ้าขึ้นมาใส่กับ
อืม
ผ้าซิ่น
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าที่บอกว่าทำขึ้นมาใส่กับผ้าซิ่นตอนนั้นเนี่ยเป็นเสื้อผ้าประเภทไหนคะ เป็นแฟชั่นเลยหรือว่าเป็นผ้าพื้นเมือง
ไม่แฟไม่แฟชั่นค่ะเป็นเสื้อแนวพื้นเมืองนี่นะคะเป็นแนวพื้นเมืองเป็นแนวพื้นเมืองค่ะ
อ๋อ อย่างประ ประมาณเสื้อที่พี่ต้อใส่อยู่หรือเปล่าคะ
เอาประมาณที่ใส่อยู่นี่ก็ประมาณที่ใส่อยู่นี่เป็นเสื้อของไทยทรงดำค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเสื้อเสื้อของแต่ละเผ่าพันธุ์จะคล้ายๆกันนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเสื้อคอจีนแขนยาวสอบเข้ารูปกระดุมแต่อาจจะแตกต่างกันที่ใช้วัสดุของกระดุม
อืม
ค่ะ แล้วก็แล้วแต่กระดุมจีนกระดุมมุกกระดุมเพชรก็แล้วแต่ฐานะ ของแต่ละคน
ก่อนที่เราจะเปิดร้านเอื้องล้านนาเนี่ย
ค่ะ
เรามีการศึกษาในเรื่องของผ้าไทย เอ่อ เยอะแค่ไหนอะคะ
รู้จักผ้าไทยครั้งแรกตั้งแต่ตอนเรียนมัธยม
อ๋อ
ค่ะในสมัยนั้นไม่มี Facebook
ค่ะ
ไม่มี Google ทุกอย่างต้องอ่านเอาเองจากห้องสมุด
ค่ะ
หาความรู้จากหนังสือจะนั่นแหละค่ะอันนี้คือจุดเริ่ม ค่ะ
นั่นก็คือหลังจากที่เรารู้จักผ้าไทยมาแล้ว แล้ววันหนึ่งเราไปตกหลุมรัก
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ผ้าไทยที่จังหวัดเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนอกจากเราจะเป็นการตัดเย็บเสื้อผ้าเอามาใส่กับผ้าซิ่นแล้ว
ใช่ค่ะ
เราได้ไปนำผ้าซิ่นมาขายด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะแต่แต่ตอนแรกไม่ได้ขายนะคะแค่สะสมแล้วใช้เอง
อ๋อ
ก่อนเรื่องของเรื่องที่ที่ได้มีเยอะมาจนกระทั่งจะกลายเป็น อ่าการค้าเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะว่ามีมากไป
แล้วเราไปสะสมมาจากไหนคะ คือไปตาม เอ่อ เอ่อ บ้านของชาวบ้านเลยหรือว่าตามร้าน
อ่ะเริ่มเริ่มจากตอนนั้นที่ถนนคนเดินเริ่มมีครั้งแรกที่เป็นโอท็อปนะคะ
ค่ะ
ก็คือผืนนี้ซื้อมาเป็นหนแรกของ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 ที่ตอนซื้อตอนนั้นเลยค่ะ
นี่คือผืนแรกเอามาโชว์ด้วย
คือซื้อเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วคือซื้อผืนนี้
อ๋อ
คือจุดเริ่มต้นแห่งการชอบผ้าซิ่นตีนจกก็คือผืนนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซื้อตอนนั้นถูกมาก
ผืนละ
ในเวลานั้นคือพันกว่าบาท
พันกว่าบาท แล้วปัจจุบันล่ะคะ
ริมริมหมื่น
โอ
<laughs> ที่ที่เฉพาะขายมาจากเทนแม่แจ่มเองก็ตอนนี้ก็ริมหมื่นแล้วค่ะ
้ ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นสมบัติได้เลยนะคะเนี่ย <laughs> อา
ใช่ค่ะ
นี่คือผืนแรกเริ่มจากการสะสมก่อน
อ่า นุ่งนุ่งเองใช่ค่ะ
นุ่งเองด้วยนุ่งแล้วก็สะ เอ่อซื้อมาใส่เรื่อยๆ
ทีนี้เริ่มเยอะขึ้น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 จนกระทั่งวันหนึ่งก็ได้เป็นเป็นล้านเป็นล้านที่
ประมาณกี่ผืนเราถึงได้รู้ตัวว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่แค่การแบบซื้อมาใส่เองแล้ว
หลายร้อยค่ะ
หลายร้อย
ค่ะแล้วเป็นคนชอบสะสมผ้าเก่าผ้าเก่าไม่ว่าจะเป็นผ้าลุนตยาผ้าพม่าผ้าลาวผ้าเวียดนามจะเป็นคนที่สะสมผ้าพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ อื
และใช้อยู่แล้วในปัจจุบันก็ยังใช้อยู่
ม
ค่ะ
นั่นหมายความว่าผ้าที่เราเอามาขายในร้านเอื้องล้านนาเนี่ย
ค่ะ
ก็มี หลาย
อ่าถ้าจะเป็นอาเซียนค่ะ
โอ้
เป็นอาเซียนค่ะ
ตอนนั้นที่เราเริ่มเปิดร้านเนี่ยเราก็มีผ้าของพื้นเมืองชนิดไหนบ้างอะคะ
มีมีหมดค่ะเช่นผ้าไทยยวนผ้าไทยลื้อผ้าไทยยองผ้าไทยเขินผ้าลาวผ้าเวียดนามผ้าเขมรแล้วคือคือเป็นอาเซียน
อือฮึ ค่ะ กลุ่มลูกค้าที่มาซื้อผ้าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างคะพี่ต้อ
ค่ะ ถ้าณปัจจุบันที่เปิดอยู่ที่ไอคอนสยามนี่จะเป็นชาวต่างชาติแล้วก็จะเป็นคนไทยที่มาจากต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็เขาก็จะซื้อกับเราถ้าคนญี่ปุ่นคนจีนก็ซื้อก็จะรู้จักผ้าตีนจกเหมือนกัน
แล้วตอนที่เราเปิดร้านแรกๆล่ะคะตอนนั้นเราขายอยู่ที่
จริงแรกๆตอนนั้นยังอยู่เชียงใหม่นะคะก็จะเปิดที่อนุสารณ์ในบาซ่าค่ะ
ค่ะ อืม คนที่มาซื้อก็จะเป็นนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะแล้วก็มีคนไทยด้วยเวลาที่เราออกงานส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เราก็จะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคนไทยด้วยค่ะ
พี่ต้อใส่ ผ้าซิ่นในชีวิตประจำวันด้วยใช่ไหมคะใส่มาตลอดระยะเวลา
ใช่ค่ะ ตลอดค่ะ
เสน่ห์ของเขาคืออะไรทำไมเราถึงได้ใส่มาตลอดยี่สิบปีแบบนั้นสบาย
สบายค่ะ <laughs> มีเหตุผลเดียวคือสบาย
<laughs> แล้วก็สวยงามด้วย
ใช่ค่ะเป็นคนที่เป็นคนที่เวลาเดินทางนี่จะนุ่งตลอดนะคะขึ้นเครื่องบินไปพม่าหรือจะไปตรงไหนก็จะนุ่งผ้าถุงตลอด
ในเรื่อง อืม ค่ะ
ค่ะ
มีความประทับใจอะไรไหมคะที่เราสวมใส่ผ้าซิ่นในการท่องเที่ยวแล้วก็มีคนนอกเข้ามาทักหรือว่ามาบอกเรายังไงบ้าง
ก็เขาก็ชอบนะคะเขาก็จะชื่นชมเอ๊ะผ้าซิ่นอะไรมาซื้อมาจากที่ไหนมันยังไงเขาก็จะมาถามเราว่ามันคือผ้าซิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้จักว่าอ๋อมันเป็นซิ่นแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เกิดจากความรักความชอบของตัวเองก่อนเปิดจากร้านที่เชียงใหม่เอ่อเปิดที่ไนท์พลาซ่าใช่ไหมคะแล้ววันนี้เราเติบโตมากจนสามารถมาขายที่ไอคอนสยาม
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ จริงๆแล้วที่ไอคอนสยามเนี่ยมาออกอีเวนต์
ค่ะ
ออกหลายๆครั้งเข้าทางห้างเขาเลยบอกว่าเออผ้าสวยๆอย่างเงี้ยเขาอยากให้อยู่
อืม
เขาอยากให้อยู่ประจำไปเลย
ค่ะ
ค่ะจากนั้นมาก็เลยอยู่ที่ไอคอนสยามมาสองปีกว่า
ผลตอบรับก็
โอเคค่ะ
ค่อนข้างดีเลยใช่ไหมคะ
ดีดีเลยค่ะ ค่ะ
นอกจากผ้าซิ่นแล้วมีการเอามาตัดเย็บเป็น
มีค่ะตัดรับตัดเย็บเป็นถุงสำเร็จเป็นเสื้อื
อ ม
แล้วแต่แต่ลูกค้าต้องการเราสามารถเพราะอย่างหนึ่งว่าคนรุ่นใหม่จะไม่ได้นิยมนุ่งผ้าซิ่นแบบโบราณคือคาดเข็มขัด
ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาก็จะนิยมในการที่ใส่ง่ายติดตะขอมีสายมัดอันนี้เราทำให้ค่ะ วัดตัวแล้วก็ตัดให้
ก็สามารถสั่งได้เลยทีนี้ขอมาลง
ค่ะ
detail ในเรื่องขององค์ความรู้ของผ้าซิ่นตีนจกหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
ผ้าซิ่นตีนจกเขามีลักษณะเด่นหรือว่าใช้เอ่อผ้าแบบไหนคะใช้ใยไหมแบบไหน
ค่ะ อ่ะเริ่มต้นจากจากจากตอนนี้ก่อนเลยนะคะอธิบายความว่าผ้าซิ่นตีนจกเกิดขึ้นจากหนึ่งจะมี ตีนซิ่น
ตีนซิ่น
อันนี้คือตีนซิ่น ตัวซิ่นแล้วก็หัวซิ่นอันนี้ก็จะเห็นหัวก็จะเป็นโครงอันนี้คือโครงสร้างของตีนจกทั้งหมดจะต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
ค่ะส่วนดีเทลรายละเอียดเนี่ยมันจะอยู่ที่ความเชื่อแล้วก็ความเชื่อและวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่ม
อ๋อ
ใช่ค่ะ อย่างนี้ก็คือเป็นอันนี้นกน้อยในในในลายในลายในห้อง แปดขออันนี้คือขอแปดขอค่ะอันนี้ก็เป็นลายน้ำอ่างอันนี้เขาเรียกว่าลายน้ำอ่างของจังหวัดอุตรดิตถ์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ลายน้ำอ่างอุตรดิตถ์ก็จะอยู่ในโทนสีแดงแดงเหลือง
แล้วความเชื่อที่ว่านี้เขาสื่อสารยังไงอะคะ
ค่ะก็จะมีความเชื่อที่ว่านกอันนี้ก็คือหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
อื
นกกินน้ำร่วมต้นความอุดมสมบูรณ์
ม ค่ะ
ส่วนใหญ่ผ้าไทยยวนทุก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 อันจะมีนก นกมีนกอยู่แล้วก็จะมีนกที่น้ำร่วมต้นก็หมายถึงว่าอุดมสมบูรณ์ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าจะเป็นของอำเภอลองจังหวัดแพร่อันนี้ลวดลายจะเยอะต้องเจาะไปเป็นผืนๆเลยค่ะค่ะ
ขอลองดูเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะไปข้างหน้าเนาะ
ได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ อย่างอันนี้เขาเรียกลายโคม ลายโคมลายโคมโคมอันนี้โคมอันนี้คือตุงชัยตุงที่ถวายพระ
ค่ะ
อ่าถ้าตัวนี้ก็จะเป็นสิ้นตีนจกเชียงแสนลายหงคาบโคมอันนี้คือจะเป็นหงนะคะแล้วก็คาบโคม แล้วก็คือคำว่าเชียงแสนหงดำก็คือตัวนี้
อื ม ก็จะมีเรื่องราวของประวัติของพื้นที่นั้นๆด้วย
ใช่ค่ะ ใช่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 ค่ะอันนี้ลายขันดอก ขันดอก
ลายขันดอก
อ่ะขันดอกอยู่ตรงไหนนี่ขันดอกอยู่ตรงนี้ขันดอกที่อยู่ในโบสถ์ แล้วใส่ดอกไม้บูชาพระขันดอกขันดอก
อันนี้ของที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้อำเภอลองจังหวัดแพร่
อืม
ส่วนตัวสิ้นแบบนี้บางคนบอกอุ้ย ทำไมเป็นตาสก๊อต
นั่นน่ะสิคะ
อ่าทำไมมันต้องเป็นจริงๆสิ้นต้องเป็นลายขวางไม่ใช่เหรอ
แบบลายขวางยาวๆ
อันนี้ในภาษาของซึ่งเขาเรียกว่าสิ้นผ้าสิ้นตาตับ ตาตับ
ตาต๊อป
ใช่คือสิ้นสิ้นที่ทอคือเส้นเนี้ยมันคือเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เขาใส่เส้นขวางอีกเส้นหนึ่งมันเลยกลายเป็นตาสก๊อต
มันก็คือเป็นลายโบราณของเรา
ถูกต้องค่ะแต่เดี๋ยวนี้จะไม่มีคนนี้ค่อยนิยมนักเท่าไหร่ต้องคนเล่นผ้าจริงๆกันนิยม
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าอันนี้ก็เรียกว่าขันดอกอันนี้ลายขันดอกอันนี้เป็นจกกิ้นจกกิ้นคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ
<laughs> จกกิ้นก็คือจกที่จกด้วยขนเม่นทีละเส้น ค่ะ คือจกด้วยขนเม่นทีละเส้นแล้วมัดปมด้านหลัง
อ๋อ
คือทอจากด้านหลังอันนี้เขาเรียกว่าจกขนเม่นใช้ขนที่เกียรทีละเส้นค่ะอ่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เขาก็เรียกว่าลายสำลายสำเภาจันแปดกีบสำเภาค่ะ
ได้เดี๋ยว ให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะคะ
อันนี้ก็
ลาย ลายอะไรนะคะ
ลายอันนี้เขาเรียกว่าบัวฟ้ามบัวหงาย
บัวคว่ำบัวหงาย
ค่ะนี่ค่ะ
นี
ค่ะนะชะอัน่นี้อันนี้ก็จกจกทีละเส้นเหมือนกัน ค่ะ จกทีละเส้นอันนี้ก็จกกิ้นเขาเรียกภาษาเจกเขาเรียกว่าจกกิ้น
อันไหนคะ
อันนี้ อันนี้ก็เป็นจกกิ้นเหมือนกันคือจกทีละเส้นอันนี้เขาเรียกว่าลายเห็นไหมเอ่ยอันนี้เขาเรียกว่าลายนาคลายนาค
เห็นไหมคะ ลายหน้าตรงไหนคะที่เป็น
นาคอันนี้นาคค่ะ
อืม
นาคล้อมนกนกนี้สี่เหลี่ยมนี้เขาจะเรียกภาษาจกเขาจะเรียกว่าห้อง
ค่ะ ห้อง
อ่านี่ห้องอันนี้นก ค่ะ
เนี่ยมีนกอยู่ข้างในคุณผู้ชมเห็นไหมคะเป็นรูปนก
อ่านก เป็นนกเป็นนกเป็นหงส์ก็ได้หมดค่ะอ่ะอันนี้จะให้ดูลายลายโบราณของอำเภอลอง
ค่ะ อันนี้คือลายโบราณเลยใช่ไหมคะ
เขาเรียกลายของง้าว
ง้าว
ของง้าวของง้าวใช่ค่ะ
ของง้าว
นี่อะไรของง้าว ตัวซิ่นนี้จะเป็นมุกอันนี้คือแบบโบราณ
อันนี้คือลายอะไรคะ เพราะบิมสังเกตดูเหมือนเขาจะมี detail ตรง
อันนี้เขาเรียกว่ายกมุก
เส้นๆตรงนี้
ยกมุกเมืองรองค่ะ
ยกมุก ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นของที่เดี๋ยวนี้ที่มันหายไปจากวงการสักพักนี้เขากลับขึ้นมาทอกันใหม่ ค่ะ
อ
อ่ะอันนี้ก็พิเศษอีกผืนหนึ่ง
ื ม อุ๊ย อันนี้สว
อันนี้เขาเรียกว่าซิ่นเชียงแสน
ย ซิ่นเชียงแสนบิมเห็นที่แตกต่างจากอันอื่นก็คือ
ลายที่ตัว
ละ อ๋อ
ลายที่ตัวก็จะเป็นเป็นลายน้ำไหล
ค่ะ
ขั้น มีจกด้วย แล้วก็ต่อที่ตีนจกต่อค่ะอันนี้ก็เรียกว่าซิ่นเชียงแสน
อื ม
ค่ะ
สวยมาก
ค่ะอันนี้จะเป็นงานจกทั้งหมดคือจกทีละเส้นทีละมือเลยค่ะ
มีอีกไหมคะกำลังเพลินเลย
อ่ะ
<laughs> เหมือนได้มาช้อปปิ้ง
อันนี้ เป็นการยกเขาแต่คุณคุณพิธีกรเห็นเขาว่ามันไม่ต่างกัน
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ไม่ต่างกันแต่ดูข้างในจะรู้ว่ามันต่างกัน
ยังไงคะ
เห็นไหมคะ
โอ้ อันนี้คือมีความเนี้ยบเอ่อ
ไม่เนียบค่ะ
อ๋อไม่เนี้ยบเหรอคะ
ไม่เนียบอันนี้คือไม่เนียบค่ะอันนี้คือไม่เนียบ นี่แหละถ้าคนไม่รู้จะถูกขายจะซื้อของแบบนี้ในราคาที่สูง
อ๋อ แล้วยังไงคะ เราจะซื้อของแบบนี้ในราคาที่ถูกต้องเราต้องดูยังไงคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
อ่าดูไง ถามเลยค่ะว่ามันเป็นจกยกขาวหรือว่าเป็นจกกิ้นนี่นะคะจะไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้เขามัดทีละเส้นนะคะ
มัดทีละมัดทีละเส้นคือจก
เส้นหนึ่งแล้วก็มัดจกเส้นหนึ่งแล้วก็มัดไปเรื่อยๆแต่อันนี้ใช้ยกเอาไอ้เส้นนี้เขาไม่ตัด
เขาไม่มีการมัด
ไม่มีการมัดคือยก
ก็คือเขาเดี๋ยวนะคะ
ข้ามไปเลยค่ะ
เขายกข้ามไปเลยแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าดีนี่
ต้องอย่างนี้
ต้องมีการมัดทีละเส้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้อันแต่มองข้างนอกไม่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 แตกต่างกันเลยค่ะ
อืม
อันนี้จะเรียก
คือแล้วแล้วเขาจะแตกต่างตรงที่แบบคุณภาพหรือยังไงคะ
ไม่อ่าฝ้ายเหมือนกันค่ะ แต่การทอไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
แล้วความคงทนล่ะคะแบบไหนอืม
เหมือนกันค่ะ เหมือนกันอันนี้ก็จะเรียกว่าสำเภาลอยน้ำ
ค่ะ
ค่ะส่วนตัวนี้เรียกว่างูห้อยเศร้า
งูห้อยเศร้า
นี่ไงคะงูงูห้อยบนเสาอะค่ะ
อ๋อ นึกว่างูห้อยก็เลยเศร้าไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่งูที่ห้อยอยู่บนเสาอ่า
งูห้อยอยู่บนเสา
บนเสาอ่าอยู่บนเสางูห้อยเศร้าค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตระกูลเชียงแสนอีกอันหนึ่งเชียงแสนหงดำ
อืม
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้เชียงแสน อันนี้จะเห็นว่าเป็นลายสก๊อตเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นิยมอ่าอันนี้ลายอะไรทายที่เอ่ย
มาเลย ค่ะ
ผู้หญิงมักไม่ชอบ <laughs> หนอนค่ะ
อ๋อหนอนเหรอคะ
เขาเรียกอะไรโบ้งเล่นค่ะ
บ้งเล่น
โบ้งเล่นคือหนอนมันวิ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
หนอนมันเดินค่ะ เนี่ยเขาเรียกลายโบ้ง่เล่นค่ะ
นี อันนี้ก็น่ารักนะคะ ทำไมถึงไม่ชอบ
ค่ะ
เอ้ยอันนี้อัน
นี่ลายโบ้งเล่น
อันนี้สวยมากค่ะ
ค่ะอันนี้แม่แจ่มค่ะ
ดูแบบ
อันนี้เขาเรียกว่าอ่าเชียงแสนลายเชียงแสนเหมือนกันอะไรที่มีมี มีหงส์อยู่ในห้องเนี่ยเขาจะเรียกเชียงแสนหมด
ค่ะ
ตีนจกเขาเรียกเชียงแสนหมด ค่ะ
อ๋อ ลักษณะเด่นของเชียงแสนก็คือมีหงส์
อ่าใช่ค่ะมีหงส์มีห้องแล้วแต่จะใส่รายละเอียดอะไรแต่แล้วแต่คนที่เขาจะคิดทอเขาก็ใส่ไปแต่อันนี้คือโทนสีดั้งเดิมของแม่แจ่มเลยคือเหลืองนวลๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้แม่แจ่ม ค่ะ
มันดูคลีนคลีนดูธรรมชาติ
อ่าดูมันนวลคือซักแล้วแล้วเขาเขาเรียกว่ามันกินกินสีคือมันจะนวลนวลสวยค่ะอ่าอันนี้ผืนผืนของเก่าค่ะ อันนี้เกินห้าสิบปีค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลายหงบี้
อืม
อ่าอันนี้เรียกลายหงบี้ค่ะ
หงบี้
ค่ะ
อันนี้เก่าที่ว่าเก่านี่คือเกินห้าสิบปี
เกินอันนี้เกินค่ะ อันนี้เกินห้าสิบปีค่ะ
ผ้าซิ่นเนี่ยอายุของเขาเนี่ยจะอยู่ได้ประแบบ
ถ้าจะให้คงทนถาวร
ค่ะ
ถ้าจะให้คงทนถาวรควรใช้งาน
ไม่ใช่ว่าเก็บแล้วมันจะอยู่ได้นานเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ควรจะใช้งานเขาค่ะ ชวนใช้งานแล้วซักเขา ดูนั่นนะคะเขาจะเขาจะทนค่ะ
นั่นคือเทคนิคในการทำให้ผ้าอยู่ทนอยู่กับเราได้นาน
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือผืนแรกที่บอก
ถูก ใช่ค่ะ
ที่ทำให้เราตกหลุมรักผ้าล้านนา
ใช่ค่ะ
นี่
นี่เชียงแสนหงหลวง
ค่ะ
หงหลวงก็คือหงตัวใหญ่
ค่ะ
หลวงที่แปลว่าใหญ่
อืม
ค่ะอันนี้หงค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ อันนี้มาที่จกภาคกลางเนาะ
อ๋อ ภาคกลางก็มีผ้าซิ่นตีนจกเหรอคะ
อ่ามีค่ะ
บีมเข้าใจว่ามีแต่ภาคเหนือมาตลอดเลย <chuckles>
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือลาวจกลาวข้างค่ะ
จก
โจข้างลาวข้างก็คือกลุ่มไทยแดงไทยข้างที่อพยพมาจากเวียงจันทร์แล้วก็เข้าไปอยู่ในประเทศไทย
ลาว อ๋อ
ก็จะกระจายอยู่อุทัยธานี อุทัยธานีอะไรแล้วก็สุพรรณบุรี
อ
บ้านอาตาโพอันนี้คือจกลาวข้างค่ะ
ืม ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้
นี่ก็คือสวยมาก
ค่ะสวยค่ะอันนี้ลายเขาเขาให้สีสวยอันนี้เขายังให้สีโทนเดิมอยู่คือโทนโทน
ค่ะ
โบราณคือยังได้สีโบราณอยู่ซึ่งเขียวแบบนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อ๋อเขียวแบบนี้ก็คือเขียวโบราณเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะสมัยนี้จะเป็นออกเขียวสะท้อนแสง
อืม
ค่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็ลาวข้างค่ะ อันนี้ก็คนทอเสียชีวิตไปละ
อ๋อ
<laughs> ค่ะอันนี้สะสมอันนี้ผ้าสะสม
อันนี้อายุประมาณกี่ปีคะผืนนี้
อ่ะตัวนี้ผ้าไม่ไม่นานค่ะไม่นานไม่นานประมาณสักยี่สิบกว่าปีค่ะ
โอ้ก็ก็นานอยู่นะ <chuckles> อันนี้บีมเห็น
เอาไม่นาน อัน
detail ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้เป็นตีนซิ่นค่ะหรือเรียกว่าเล็บก็ได้ค่ะ
ตีนซิ่น เล็บ
อ่าค่ะจะมีอยู่ในตระกูลเชียงแสนจะมีเล็บทั้งหมด
อ
เล็บสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ
ื ม
ค่ะ
อ๋อ สังเกตเลยค่ะ ตั้งแต่ผืนนี้ที่บอกว่าเป็นซิ่นภาคกลาง
อ่าใช่อันนี้อันนี้อันนี้จะชัดเจนค่ะเห็นเป็นเล็บสีเหลืองค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเล็บ
อ๋อ นี่ค่ะคุณผู้ชม
เขาเรียกว่าเล็บ ค่ะ อันนี้คือลายมะเขือผ่าโพ่งค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ มะเขือผ่า ก็คือการผ่ามะผ่ามะเขือเป็นสี่เสี้ยว ค่ะ
อืม
อันนี้ลายมะเขือ
อีกสองผืน อีกสองผืน
ค่ะ
เหมือนช้อปปิ้งเลยค่ะตอนนี้
<laughs> อันนี้ก็เป็นลาวข้างเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าลายโค้งเก้ง ก็คือขึ้นขึ้นลงลง
ค่ะ
แต่ลายนี้สวยเป็นม้า
ลายที่รู้สึกว่าถูกใจพี่ต้อที่สุด พี่ต้อชอบลายไหนเป็นพิเศษคะ
ชอบหมด
ทุกอย่าง ไม่อย่างนั้นคงไม่มีเป็นร้อยผืน
<chuckles> ถูกต้องค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นซิ่นใหม่ค่ะ ทอเมื่อไม่นานนี้เอง แต่ว่าทอเลีย ทอเลียนแบบทางราชบุรีค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาให้โทนสีที่สวยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรากลับเข้าไปด้านใน เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะถามพี่ต้อเลย
ค่ะ
พี่ต้อค่ะ บิมทราบมาว่าในนี้เนี่ยมันมีผืนหนึ่งที่อายุเป็นร้อยปี
อา ใช่ค่ะ ก็คือผืนนี้ค่ะ เป็นซิ่นน้ำอ่าง
แต่เขายังดูใหม่อยู่เลยนะคะ
อาใช่ค่ะ เป็นซิ่นน้ำอ่างค่ะ แต่ตัวจริงแล้วคนใส่ เราใส่เราก็เลยเอามาผ้ามาลอง แล้วกันกลัวจกที่จะขาด
อ๋อ อันนี้คือ
ค่ะแต่คิดว่าผืนนี้น่าจะเป็นซิ่นของเด็กนะคะ
อืม
ค่ะ น่าจะเป็นซิ่นของเด็กมา
เพราะว่าความยาวของเขาไม่ยาวมาก
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นซิ่นของเด็กมาค่ะ
อา
เขาอยู่ในสภาพที่โอเคสีสวย
ลวดลายของเขาเป็นยังไงคะเนี่ยอธิบายลายหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลาย ลายหลักทั่วไปก็มีหงส์ซ้อน มี มีสะเปา มีหางสะเปา อันนี้ก็เป็น เป็นเรือก็ลายทั่วๆไปค่ะ ปกติก็ไม่มีอะไรพิเศษ ก็คือปกติของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ผืนนี้ไปได้มายังไงคะ
อ๋อ อันนี้เหรอคะ อาจารย์อัครเดช นาคบัลลังก์ค่ะ
เป็นผู้ส่ง
ใช่ค่ะ
มอบให้กับพี่ต้อ
ใช่ ชอบ ก็คือสมัยก่อนอยู่เชียงใหม่ก็สนิทกัน อาจารย์ก็บอกอยากได้ก็เอาไป
โอ
<chuckles> ค่ะ
้
ค่ะ
นี่
ค่ะ ก็ได้จากอาจารย์เข้ามาเยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ น่าจะเป็นของเด็กจริงๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะ
เทคนิคการเก็บรักษาอีกครั้งหนึ่งก็คือพยายามเอาออกมาใส่
พยายามเอาออกมาใช้ค่ะ
บางคนคิดว่าสะสมอยากจะเก็บไว้ได้นาน ก็เลยเก็บไว้ในหีบอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช
ต้องต้อง
่
ต้อง ต้องใส่ค่ะ
อืม แล้วการซักล่ะคะ
ต้องใส่
เราซักยังไงได้บ้าง
ซักปกติค่ะ ซัก อ่า ซักด้วยมือ
ห้ามอะไรบ้าง ห้ามอบไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ ห้ามอบ และที่สำคัญเลย อ่า อย่าใช้สารเคมี รุนแรง
อืม
ก็สามารถซักน้ำยาซักผ้า ซัก อ่า น้ำยาซักผ้า น้ำยาซักแห้งได้ปกติ แล้วก็ตากที่ร่ม กลับเอาข้างในออกมาตาก
รีดก็คือรีดได้ตามปกติเลย
รีดได้ตามปกติค่ะ
นี่
ค่ะ ไม่มี ไม่ได้ยุ่งยากเลย เพราะฝ้ายรักษาง่ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผ้าที่ได้รับความนิยมเนี่ย เวลาเขามาซื้อที่ร้านเอื้องล้านนา ส่วนมากจะเป็นผ้าอะไร
ค่ะ
แล้วก็เป็นลวดลายของทาง เอ่อ จังหวัดไหนคะ
ที่ส่วนใหญ่ที่ร้านยังคงขายอยู่ก็คือเป็นซิ่นตีนจก
ซิ่นตีนจก
เพราะว่าหนึ่งราคาไม่สูง
ค่ะ
การใช้งานง่าย เรียบยิ่งจะเป็นฝ้ายจะนิยมมากกว่า
อ
เพราะว่าฝ้ายการดูแลรักษาง่ายกว่าผ้าไหม
ื ม ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วราคาที่บอกว่าไม่สูงมากเนี่ยมันเริ่มต้นที่เท่าไหร่
พันพันกว่าบาท
พันกว่าบาท เคยเจอแพงสุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เคยขายไปก็หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ใช่ค่ะ <chuckles>
ความถูกความแพงเนี่ยมันดูที่ตรงไหนอะคะ
อยู่ที่เนื้อ เนื้อผ้าค่ะ จะมีเนื้อไหม
เนื้อผ้า
อ่า ฝ้ายจกไหมฝ้ายจกฝ้าย
อือฮึ
ไหม ไหมจกไหม
ค่ะฝ้ายจกฝ้าย
ค่ะ ค่ะ
ไหมจกไหม
ใช่ แล้วก็ฝ้ายจกไหม
อืม
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ พี่ต้อคิดว่าเสน่ห์ของผ้าซิ่นตีนจกคืออะไร
ค่ะ
ทำไมถึงได้ถูกใจ เอ่อ ลูกค้าขนาดนี้คะ
เสน่ห์ของเขา เสน่ห์ของเขาคือ คือแต่ละผืนเขาจะมี นอก มัน มันจะต้องเริ่มมาจากความรักความชอบของส่วนตัวของแต่ละบุคคลก่อน
ค่ะ
เสน่ห์มันจึงจะเกิดขึ้น ถูกไหมคะนั่นแหละค่ะ
อืม
อาจจะเป็นแค่ตรงนั้นน่ะ ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันอาจจะเป็นดูอะไรที่มันเรียบๆง่ายๆในการใช้งานมากกว่า เสน่ห์บางครั้งอะไรที่มันใส่แล้วยุ่งยาก ใส่ยาก ลูกค้าเดี๋ยวนี้ไม่ ไม่ ไม่ need นะคะ
อืม
ลูกค้าถ้าเขาบอกว่าใส่ง่าย ใส่สบาย ราคาไม่แพง อันนี้อาจจะเป็นเสน่ห์มากกว่า
ค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้ร้านเอื้องล้านนาขายติดต่อกันมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
อ้อ เจ้าของร้านรักผ้า <laughs> อันนี้ง่ายมาก
<laughs> เกิดจากความรักของเราเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วเราก็ใส่ใจส่งมอบให้กับ
ถูกต้องค่ะ
ผู้ชม เอ่อ คุณลูกค้าได
ค่ะ ใช่ค่ะ
้ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีลูกค้าที่คอยสั่งซื้อกับเราตลอดใช่ไหมคะ
มีค่ะยังอยู่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เวลาเราไปหาผ้ามาขายเนี่ย เราลงไปถึงพื้นที่นั้นๆเลยไหมคะ
เมื่อก่อนต้องลงนะคะ สมัยที่ Social ยังไม่ ไม่ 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 ไม่อย่างงี้ เราต้องลงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ค่ะ
เราสามารถจะคุยกัน เราอยากได้ผ้าลายนี้ช่วยทอ ช่วยเปลี่ยนสีให้เราหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็ได้ค่ะ
มเราก็คุยกับคนในชุมชนเลย
ใช่ค่ะคุยกับโรงทอ คุยกับเพื่อนกันที่เป็น เป็น เป็น เป็นช่างทอ อย่างเงี้ยค่ะ ก็สั่งได้เลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าอยู่กันมากว่า ยี่สิบ ปี มีองค์ความรู้เรื่องผ้าซิ่นตีนจกเยอะแน่นอนค่ะ ซึ่งพูดวันนี้เนี่ยก็คงจะไม่หมด ต้องขอเชิญพี่ต้อมาอีกสักเทปหนึ่งค่ะ
อ๋อยินดีค่ะ
มาให้ความรู้กันต่อในเรื่องของผ้าซิ่นตีนจก แต่ว่าวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะ พี่ต้อมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ ก็ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ที่ได้เชิญมาให้ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสำหรับผ้าไทยผ้าซิ่นตีนจกเนี่ยนะคะ ก็ยินดีค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนหันลองมาใช้ผ้าไทยดูว่า เออ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ราคาก็ไม่ใช่จะแพง แล้วก็สามารถจับต้องได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ต้อมากๆเลยนะคะ
สวัสดีขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ความรู้รวมไปถึงมาบอกเล่าที่มาของร้านเอื้องล้านนาค่ะ ถ้าอยากจะสั่งซื้อสินค้าจากร้านเอื้องล้านนา สั่งได้ทางไหนบ้างคะ
อ่ะ ก็มี เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วก็มีเพจ
Facebook
เพจก็พิมพ์คำว่าเอื้องล้านนาเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
หน้า หน้าร้านอยู่ตรงไหนของไอคอนสยามคะ
อ่า อยู่ที่บ้านศิลปินบี บ้านศิลปินบีโซนภาคเหนือ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถไปติดตามแล้วก็เลือกซื้อกันได้นะคะ กับร้านเอื้องล้านนานั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ต้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะในครั้งหน้าพี่เอื้องยังคงอ๋อพี่ต้อยังคงอยู่กับเรานะคะ เพื่อให้ความรู้ในเรื่องของผ้าซิ่นตีนจก จะเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้ในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เทปหน้าค่ะ พบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้หมดเวลาลงแล้วบีมและพี่ต้อต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ